สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ก็มิตรภาพที่ดีงามนะตรงนี้กัลยาณมิตรทุกๆท่านที่น่ารักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น member ที่ renew นะคะ สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ก็ผ่านมา 7 เดือนแล้วบางท่านต่อเนื่อง 7 เดือน ต้องขอบคุณมากๆจริงๆจากใจ แล้วก็มีสมาชิกใหม่เข้ามานะคะ เรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ <laughs> เป็นค่ากาแฟนะคะ ยามเช้าๆนะคะ เพราะว่าผู้อ่านไพ่นะคะ เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆเลย เช้ามาต้องมีกาแฟแล้วนะคะ เหมือนกับว่ามันจะได้แบบมีคาเฟอีนนะคะ มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการคิด topic นะคะ มาดู energy พลังงานในทุกๆวันมันทำให้มีความสุข แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วย ได้เจอสิ่งที่ใช่จริงๆนะคะ สอดแทรก guideline บางสิ่งบางอย่างเข้าไป บางท่านได้ดู Twin Flame ก่อนหน้านี้ของคลิปเมื่อคืนนะคะ ก็ดีใจมากๆ บางท่านรู้สึกว่าเจอและใช่อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นขอให้ฟังไว้เป็น guideline ในส่วนของ Twin Flame แล้วก็ปรับเอาไปใช้ในเรื่องราวของตัวเองกับรักแท้ด้วยกับคนที่จะเข้ามานะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นรักแท้ twin flame twin soul อะไรนั้น ก็อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง step ความสัมพันธ์ step by step step อย่างไร เรารู้จักกับเขาออนไลน์ หรือว่าเรารู้จักช่องทางไหน ตัวตนเขาเป็นยังไง สังคมหน้าที่การงาน ลักษณะไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไง เราต้องดูให้หมด นะคะ ไม่ใช่ให้เขามาดูเราอย่างเดียว เราต้องดูเขาให้หมดด้วย เพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่อยากที่จะ ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ อึดอัดไม่สบายใจ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ อยากได้ guideline คำปรึกษาที่ดี แล้วก็บวกกับการได้จับไพ่ด้วย ก็พี่คะส่วนตัวเพิ่มรูปแบบใหม่นะคะ กับหลายๆท่านที่ request แล้วก็ต้องการเข้ามา แล้วก็ปรับให้มันดีที่สุดสำหรับทุกๆคน เพราะว่าอยากที่จะให้คำปรึกษาส่วนตัวกับทุกคนด้วยเหมือนกัน เพราะพลังงานแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน การให้ guideline บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ก็แบบที่ 1 2 3 นะคะ เลือกแบบที่ต้องการเข้ามา แล้วก็ add ไลน์ด้านล่างนี้ ทักแชทเข้ามา โอนจอง แล้วก็จัดเวลาคิวให้อย่างที่ทุกคนสะดวกและต้องการนะคะ เพราะว่าก็จะพยายาม run คิวให้เร็วที่สุด แล้วก็เต็มที่กับทุกๆคนเช่นกันนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ Member Support ทางช่องก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะ topic ของเราค่ำคืนนี้มาส่งให้ทุกคนเข้านอนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้นะคะ เราก็มาส่องนะคะ พลังงานเขาทุกวันนะคะ เราก็จะมาส่องตลอดนะคะ ส่องเสมอเลยนะคะ ให้รู้กันไปเลยนะคะ <laughs> เพื่อที่บางที พลังงานรวมเนาะนะคะ อยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เลือกแบบที่ต้องการแอดไลน์เข้ามานะคะ ทักแชทเข้ามาจองคิวนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้คะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ ขอพลังงานของเขา และไพ่ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้คะ เราจะใช้ไพ่สองสำรับในการทำนายนะคะ เดี๋ยวจะใช้ทารอตอีกสำรับหนึ่งนะคะ สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไพ่แต่ละสำรับคือตัวไพ่จะไม่เหมือนกันนะคะ เนื้อของไพ่ เพราะฉะนั้นบางทีสับยากเนื้อหน่อย บางทีก็สับง่าย บางทีมันมีความหนา มีความบาง มีความไม่เหมือนกันเนาะ สี่ถ้วยค่ะ ความไม่ได้ดั่งใจดูสิ นะคะ ดูยืนกอดอกอยู่ กับสิ่งที่มันไม่โอเค มันอาจจะมีความรู้สึกของนอย ของการงอน ไม่พึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้ เขาอยากที่จะทำหรือเขาคาดหวังอะไรที่มันเกินไปกว่านี้ก็ได้ แต่มันไม่โอเค มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็อาจจะมีบางท่านที่ Strength นะคะ ไพ่อยากบอกว่าเขา รู้สึก กับคุณมากเกินกว่าเพื่อน Strength นะคะ ดูสิมันไม่ได้ดั่งใจ อยากเข้าใกล้คุณ อยากมาหาคุณ อยากมาอยู่ใกล้ๆ แต่ทำไมมันทำไม่ได้ มันมีเรื่องราวอะไรที่ห่างกัน ที่มีประเด็นกันหรือเปล่า หรืออะไรที่มันคาดหวังก่อนหน้านี้ มันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะ มันไม่ได้ smooth ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มันมีขรุขระ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้บางท่านอาจจะงอนและนอยกันไป ห่างกันไป นิ่งกันไปนะคะ เก็บไว้แค่การ keep in touch การติดต่อบางช่องทางนะคะ อะไรแบบนี้ บางท่านอาจ จะบล็อกกันไปเลยก็ได้นะคะ ทุกช่องทางเนาะ The Wheel of Fortune The Star แล้วก็ Queen of Wands เขารอโชคดีมากๆนะคะ คือเขารอจังหวะและโชคดีในอนาคตที่จะได้ปรับความเข้าใจกับคุณ เริ่มต้นกับคุณ รอดาวดวงใหม่ที่จะเกิดขึ้น สิ่งดีๆ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความรู้สึกฟื้นฟู เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับคุณ อยากให้กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวลานำไป ให้ได้พบเจอกับราชินีไม้เท้านะคะ ตัวตนของคุณมีความเป็นผู้นำ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ มีเอกลักษณ์เป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความใจร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือต้องการความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ามันยังไม่ได้ลงตัวเลย เพราะฉะนั้นคุณเก่งมีความสามารถ มีความเป็นผู้นำบุคลิกภาพดี มีความเฉลียวฉลาด มีความเก่งทำงานเก่ง เรียนรู้ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง มี passion นะคะ passion ที่จะทำอันนู้นทำอันนี้ passion ในการทำงานนะคะ ทำพูดปุ๊บทำปั๊บ ตัดสินใจอะไรได้คล่องแคล่วว่องไวประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ มีความใจร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ ในเรื่องของ อาจจะบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เพราะคุณชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรม ยึดถือในความยุติธรรมนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะให้คุณและเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจอีกครั้ง ได้มีโอกาสได้พบเจอกับคุณ เริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ มองไปยังบนฟ้าว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณมีความสุขไหม การงานของคุณเป็นยังไงนะคะ มองขึ้นไปบนฟ้าที่มีดวงดาว ที่รู้สึกว่า เห็นดาวกระพริบกระพริบบนท้องฟ้า คุณอาจจะเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยกัน แล้วก็เห็นดาวด้วยกัน แล้วก็คุยเรื่องของดาว อันนี้ดาวอะไรนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไปอยู่ทะเล นะคะ ไปทะเลกัน หรือว่าไปที่ที่ไหนที่มีแบบท้องฟ้าที่มันเห็นดาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ประมาณนี้สวยงามก็ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีโมเมนต์แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากรู้สึกว่าจะมีโอกาสไหมแห่งความโชคดีที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ เขายังรู้สึกรอคอย แล้วก็ยังรู้สึก ยังไงเขาก็ชอบคุณมากกว่าเพื่อน มาแล้วนะคะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ The Magician เขารู้สึกว่าเขาแบบ จะหาวิธีเข้าหาคุณในสเต็ปต่อไปให้ได้เลยนะคะ ใช้ทุกวิถีทางกลยุทธ์กลเม็ดหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณ ใช้ความเฉลียวฉลาด ใช้ความแบบ คือฉลาดแกมโกงด้วยเล่ห์เอาด้วยกลบางสิ่งบางอย่างอาจจะส่งข้อความหาแบบนี้ เอ๊ะ ส่งข้อความหาแบบนี้คุณจะตอบไหมนะ แล้วถ้าทำอย่างนี้คุณจะตอบไหม ถ้ามาเจอคุณแล้วคุณจะอยากพบเจออะไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดที่จะทำอะไรในสเต็ปต่อไป การเข้าหาคุณ การได้พบเจอกันอีกครั้ง รู้สึกว่ายังไม่ยอมแพ้ พร้อมลุยกับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะเข้ามาถึง และตอนนี้เขาอาจจะกำลังสู้ชีวิตของเขาอยู่ก็ได้นะคะ เขาอาจจะต้องแบบเหมือนทำงานหนัก เหมือนกับทำงานหนัก หรือว่าต้องใช้ความสามารถการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะยุ่งอะไรมากๆ คุณกับเขาอาจจะมีความเป็น ผู้นำเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า หรือเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่ popular อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานเยอะก็เป็นไปได้ หรือเขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ คุณกับเขาพบเจอกันดั่งโชคชะตาจริงๆที่ได้มาเจอกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยุ่งมากๆ Judgment เขาอาจจะต้องแบบเหมือนกับว่าสู้กับชีวิตของเขาเรื่องของการงานนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างรอบตัวของเขา และ Judgment เขาอยากกลับมาเปิดใจกับคุณด้วย เหมือนกับว่าเขาจะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะเข้ามาคุยกับคุณเปิดใจในความสัมพันธ์ อยากที่จะตกลงในความสัมพันธ์ว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป จะเป็นไปได้ไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนฉลาดด้วยแหละคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความฉลาดเฉลียว รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำยังไง จะเข้าหายังไง มีทริคในการที่จะดูใจหรือว่าการส่องส่องมองมองคุณนะคะ ก็จะมีมดเข้ามานะคะ Hermit ค่ะ เหมือนเขาอะได้อยู่นิ่งๆกับตัวเอง ได้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้ว ในสิ่งที่คุณกับเขาเป็นประเด็นกัน เขายังคงส่องและคงดูคุณอยู่ 1ถ้วย 10ไม้เท้า คือความคิดมากคิดเยอะ 2ถ้วยคือ Two of Cups พลังงานของคู่รัก หรือความรักที่รอคอยการกลับมาพบเจอกัน การปรับความเข้าใจกันนะคะ 5ไม้เท้า เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณมากๆเลย 2ถ้วยเห็นไหม กับ 10ไม้เท้า 5ไม้เท้า มันเป็นความคิดมากคิดเยอะกับสิ่งที่คุณกับเขามีประเด็นกัน คือกลัวที่จะขัดแย้งกับคุณอีกนั่นเอง คือมีความคิดเยอะคิดมาก กลัวจะขัดแย้งกันอีก กลัวจะทะเลาะกันอีก จะทะเลาะกันอีกไหม จะขัดแย้งกันอีกหรือเปล่า คิดเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า Hermit เหมือนกับเขาอะได้แบบอยู่กับคนเดียว ได้อยู่คนเดียว ได้ ใช้ความรู้สึกหรือว่าการคิดต่างๆมากมายที่ตกผลึกบางสิ่งบางอย่าง อยากจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ Two of Cups ปรับความเข้าใจ ดินเนอร์ ทานข้าว พูดคุยกัน เขารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะเจอกันได้ และน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้ อยากมีโอกาสนะจังเลยนะคะ และได้พูดคุยกับประเด็นที่เคลียร์กันด้วยว่า มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปต่อไม่ได้ เขาต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เขายอมที่จะแบบ รู้ซึ้งละว่ามันไปต่อไม่ได้ก็ทำใจนะคะ ทำใจ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ อย่างที่บอกอาจจะทางไกลต่างชาติต่างภาษาด้วย แต่รู้สึกว่าตกหลุมรักหรือว่าชื่นชอบกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้ มันเหมือนกับโชคชะตาที่นำพามาพบเจอกันนะ Nine of Cups อยากเดินหน้าตามความรู้สึกหัวใจค่ะ ระหว่างคุณและเขา อยากที่จะเดินหน้าจีบคุณ อยากที่จะบอกความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง อยากที่จะมอบความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาชอบคุณ เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อน เขาอยากเดินหน้าจีบคุณนั่นเอง อยากไปต่อในความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจและเดินหน้าต่อ 10 ดาบ ถึงแม้ว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันติด มันยังยึดติดยึดมั่น อุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง แต่มันความรู้สึกมันเป็น10ดาบที่แบบ เหมือนมันจบ มันนิ่ง แต่มันมีดอกไม้ออกมา นั่นคือความรู้สึกที่รอคอยการเริ่มต้น หรือว่ารอสิ่งใหม่ๆ ที่มันจะเกิดขึ้น ดอกไม้ที่มันจะแบบฟื้นฟู หรือว่าแบบการงอกใหม่ การเกิดใหม่นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือว่าจบแต่มันมีสิ่งที่ดีรออยู่ เขารู้สึกว่าทำใจ ถ้าสิ่งนั้นมันไปต่อไม่ได้กับคุณ หรือว่ายังไง เขาต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะความรู้สึกที่เขานิ่งเขาเงียบอยู่ตอนนี้ มันมีดอกไม้ออกมา นั่นก็คือความรู้สึกของเขาที่เขายังมีต่อคุณอยู่ นะคะ ยังมีต่อคุณอยู่เลย ถึงแม้รู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะนิ่งไปสักพักสักระยะนานแล้ว หรือมันจะมีประเด็นที่จบไปแล้ว หรือว่าแบบอะไรที่ค้างคา มันก็ยังคงมีความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ยังคงที่จะแบบเหมือนกับว่าสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว นี่คือสี่ไม้เท้าพ่อแม่ลูกแต่งงานนะคะ ถ้า คุณกับเขาเคยคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวไว้ หรือว่าการมีงานวิวาห์เกิดขึ้น หรือว่าแพลนที่แบบ จะจริงจังในเรื่องของอนาคต เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพัฒนาไปต่อได้จนถึงวันนั้น และเป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบมั่นคง อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไปแบบ มั่นคงที่จะไม่หวือหวาที่ไม่หวือหวาหรือว่าไม่แบบเหมือนเด็กๆ แต่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ที่ไปจนถึงวันแต่งงานสร้างครอบครัวได้ นี่คือไพ่อยากบอก อะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้ แต่ถ้าได้กลับมาแล้ว ไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะว่าเขาอยากปรับความเข้าใจแล้วก็เดินหน้าต่อกับคุณนะคะ เรามาดูไพ่สำรับนี้กัน เขา ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้ ขอไพ่สำรับนี้ค่ะ สักหน่อย ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาตอนนี้คะ อัศวินไม้เท้าออกมา2ใบเห็นไหมคะ นั่นคือเขารู้สึกว่าเขาสู้อะนะคะ สู้แล้วก็จะเดินหน้าต่ออะจะทำยังไงดีนะคะ จะทำไงดีให้เรื่องราวมันไปต่อได้ จะคิดหาวิธียังไงดี มีอุปสรรคไงก็ไม่ยอมแพ้ จะจัดการยังไงดีนะคะ เรามาดูต่อ ราชาเหรียญธาตุดินนะคะ ตัวตนของเขาอาจจะเป็นธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมเป็นได้ทุกธาตุ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามั่นคงนะคะ เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คนคนนี้มั่นคงรักเดียวใจเดียว คุณอาจจะพบเจอใครที่เขามี ความเป็นผู้ใหญ่กว่า อย่างที่บอกตอนแรกมีความแตกต่างเรื่องคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขกับตัวตนของตัวเอง มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วเขาก็มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความสัมพันธ์เล่นๆเด็กๆนะคะ อาจจะดูไม่หวือหวาการแสดงออกของเขา นิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่เขาก็มั่นคงรักเดียวใจเดียว สามไม้เท้านะคะ รอคอยการพบเจอ และตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขามีหน้าที่มีงานที่จะต้องแบบต้องประสบความสำเร็จด้วย เหมือนเขาอาจจะมีงานมีการบริหารการจัดการหรือการคิดโปรเจกต์ในเรื่องของงานที่ต้องสู้ ต่อไปต้องสู้กับ เศรษฐกิจแบบนี้ หรือว่าจะต้องแบบเหมือนกับมี plan อะไรบางสิ่งบางอย่าง The Death แล้วเขาก็อยากที่จะกลับมาหาคุณด้วย เด็กถือดาบ ขออภัยค่ะ 1 ดาบ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ เด็กถือดาบนะคะทุกคน เขารู้สึกว่ามันยังไม่จบนะคะ มันยังไม่จบ อยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ เขาตัดคุณไม่ขาด เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาอยากที่จะเข้ามาชัดเจน เข้ามาเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขาเริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์ด้วย The Chariot อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ ด้านหลังไพ่เป็น 10 เหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นในความสัมพันธ์อีกครั้ง หรือว่าอยากให้คุณกับเขาได้พัฒนาไปต่อจนถึงขั้นคู่ชีวิต ที่มีลูกมีหลานมีเหลน มีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ นั่นคือสิ่งที่ไพ่อยากที่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาณตอนนี้ หรือเขาตอนนี้มีในเรื่องราวของหน้าที่การงานนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะแบบมีเป้าหมายในชีวิตของเขาที่จะทำอะไรที่จะต้องประสบความสำเร็จนะคะ หรือเขาคนนี้แบบทำงานเยอะทำงานเยอะมาก คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นในเรื่องของหน้าที่การงานตลอด เพราะว่ามีอุปสรรคในเรื่องของธุรกิจ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมีคู่แข่งในเรื่องของธุรกิจ การลุยในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงตัดคุณไม่ขาดนะคะ ถ้าตอนนี้ชีวิตเขาโอเคอยู่ แต่บางทีบางครั้งนะคะ มันจะต้องแบบมีอะไรที่แบบอุปสรรคเข้ามา สิ่งลบๆเข้ามา หรือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจแผนการที่จะแบบประคององค์กรให้เดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็ดูว่าลักษณะของคนที่เข้ามาคุยกับเรา หน้าที่การงานเขาเป็นยังไง เขามีเป้าหมายอะไรในชีวิตยังไงนะคะ ด้วยความที่เป็นราชาเหรียญธาตุดินน่ะ มีความมั่นคงอยู่แล้ว และเป็นคนที่วัตถุนิยมอยู่แล้ว สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นเขาจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ได้เอาความสัมพันธ์มาเล่นๆเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเจอชาวธาตุดินนะ ก็ดูที่การแสดงออกของเขาระยะทางระยะเวลานะคะ บางที ถ้ายังไม่ถึงเวลาจริงๆ หรือความสัมพันธ์มันไม่ได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่ เขาอาจจะยังไม่ได้แบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์เลยนะคะ เขาก็อาจจะดูคุณอยู่ เราก็ต้องดูเขาด้วยเช่นกัน นี่คือไพ่อยากบอกอะไร เขานะคะ กับพลังงานในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็ถ้าปรึกษาปัญหาหัวใจพี่คะส่วนตัวมีเพิ่มแบบ 1 2 3 ด้านล่างนี้แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวนะคะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ